สวัสดีครับผมเชฟร๊อคและนี่ก็คือรายการเชฟร๊อคของมันต้องกินผมไม่มีทางทำให้ผู้ชมของผมผิดหวังทุกทุกเทปผมจะต้องมีสาวสวยเซ็กซี่มาเป็นผู้ช่วยของผมเปิดเลยจุกรูนี่ก็คือน้อง เป็นไงเป็น โอ้โห
สวัสดีค่ะอ้อมพรค่ะ
สวัสดีอ้าวแนะนำแนะนำตัวแนะนำตัวอ้อมพรเป็นใครมายังไงจังใดแบบใด
ก็ มาจากบ้านค่ะตรงๆไปปะ
ไม่อยากใช้คำว่าอีหาเลยมันอ่ะ
<laughs> ก็เป็นคนกรุงเทพนะคะแต่ว่าที่ชื่ออ้อมพรเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนมอญค่ะมันก็จะเป็นแบบอ้อมมอญอะไรอย่างนี้
อ้าว แล้วก็เป็นพรในที่สุด
ใช่เพราะว่ามันเศรษฐกิจอะเนาะมันก็ต้องแบบหลายอย่างก็เลยเป็นแบบพรพรฮับ
เป็นพรครับ ผมไม่รู้ครับเพราะผม ล็อก เจ วี อ้าววันนี้สาวสวยมาเยือนรายการของผมเนี่ยผมก็ต้องมีอาหารอร่อยๆทำให้ผมอ่านดูจากชาร์ตของเราแล้วเนี่ยเราแบบชอบกินอาหารทะเล
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้แล้วก็ไม่กินเผ็ดเฮ้ยไม่ใช่
ทานเผ็ดกินทะเล
อันนั้นมันอีกอันนั้น
เนี่ยเรามีหลายคนไง
หลายคนหลายคนสับสนกันหน่อยของเราชอบรสจัดจ้าน
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนจัดจ้าน
ชอบรสจัดจ้าน อ่าจัดจ้าน
ต้องจัดแล้วล่ะ
ต้องจัดแล้ว
จัดจานก่อนตอนเนี้ย
แล้วทำอาหารก่อนอาหารตัวนี้ชื่อว่ามิเยโดมา
อะไรนะคะ
ลองพูดสิลองพูดสิ
อ่ะขออีกรอบหนึ่ง
ดูปากผมนะมิเยโดมา
มิเกโดมะ
ใช่มิเยโดมามิเยโดมาก็คือเป็นข้าวอบหอยแมงภู่
อ่า อื
อ่าเป็นอาหารของคนตุรกีอ่าแล้วไปเที่ยว
ม เรากินแล้วเราพูดตุรกีได้ไหม
โอ้ยได้ผัวตุรกีเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> กินแล้วมันจะไปพูดได้ไงไม่ใช่วุ้นแปลภาษาโดเรมอนสูตรอาหารเนี่ยผมได้มาเพราะว่าผมไปเที่ยวตุรกี
อ๋อ อ๋อนึกว่าไปได้แฟนเป็นตุรกี
ไปเที่ยวมันก็ไปถึงไม่ใช่อ่า
อ๋อ
หอยแมงภู่ตุรกีแต่เนี่ย เป็นหอยแมงภู่
ไทย
อ่าแถว ตลาดไทย อันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เราเดี๋ยวเราทำเป็นวิธีแบบแบบปิเยโดมาเป็นอาหารพื้นพื้นเมืองพื้นถิ่นของเขาหลายๆคนไปเที่ยวประเทศตุรกีมาเนี่ยไม่เคยกินเลยพวกนักท่องเที่ยวเขาไม่ค่อยขายเพราะฉะนั้นมาทำให้กินอยากกินไหม
ไทย โอเค อยากกินค่ะ
นี่เนี่ยพูดขนาดนี้อยากกินแล้วเรามา อ่ะมาเราจะมาทำอาหารกัน
ให้หนูช่วยไหม
ก่อนอื่นอ่ะช่วยช่วยช่วยเมื่อกี้นี้หอยหอยหอยนี่คือหอยนะเคยเห็นนะ
เคยค่ะเห็นบ่อยทุกวัน
เห็นบ่อยปกติมันเป็นไงหอยเรา
มันก็ อ่ะ
เอาหอยที่เราเห็นเนี่ยเป็นไง
อ๋อมันก็ตามสภาพอะเนาะ
ตามสภาพ
อืม
ดีกว่านี้หรือว่า
มันก็ไม่ได้ดีอะไรไปกว่านี้ <laughs> มัน
ไม่ดีกว่านี้ สีละสีสีสีของหอยอ่า
สี มันก็สีแหบๆอยู่นะ
อ๋อสีแหบๆต้องเอาน้ำล้างแล้วแหละตอนนั้น
ใช่ ตอนเนี้ยต้องล้างก่อนเพราะว่า
อุ้ย อ่ามันจะได้ช่วยอ่า
มันดูแบบไอ้นี่ไง ดูไม่ชุ่มเนาะตอนเนี้ยใช่
มัน มันจะมันจะสะอาดมันจะสะอาดผมอยากให้แหกหอย
ได้ <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่ไอหอยเนี่ยหอยที่ที่เขาทำอยู่เนี่ยอ่า
อ๋อ มีกลิ่นนะเนี่ย ไม่รู้ของใคร
นิดนึงนิดนึง ผมว่าไม่ใช่หอยอันนี้แล้วล่ะ
อ๋อ
เออที่มีกลิ่น ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวขอแลคตาซิดมา
มาล้างหอย
ล้างหอยด้วย
อันนี้
อ่ามันมีกลิ่น
โอเค
อ่าไม่ใช่อ่าเอาช้อนเนี่ย งัดแคมมันเอ้ยไม่ใช่งัดเอ
งัด นั่น
ตัว
เนื้อมันใช่ไหม
เนื้อมันเนื้อที่ติดฝาออกมาอ่า ปึ๊บอย่างนี้เอามาให้มาอยู่ฝั่งเดียวนะอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเล่นกับหอยตัวเองไป
ทำไมบางอันมันถึงมีขนนะ
มันพออายุมันเยอะมันก็เริ่มขึ้นมาพวกนี้หอยอ่อนๆไม่ค่อยมีหรอกขน
อ๋อ แล้วเราต้องดึงออกไหมคะ
มันก็แล้วแต่เก็บไว้ก็ธรรมชาติดีแต่ว่ามันถ้ามันเยอะมันอับไง
อ๋อ ไม่ ไม่จะหอยนี้ดิ
มันเหมือนก็ถึงหอยนี้อยากให้มันสะอาดแล้วก็มีการแต่งขนหอยนิดนึง
อ๋อ อ๋อเราสามารถตกแต่งได้เนาะ
ตกแต่งได้เป็นหลายทรง
อืม
ตัวเนี้ยได้เป็นหลายทรง
มัน มัน number one จริงๆเลยอะ
อ่าอ้าวน้ำมันกูลืมเลยทีนี้มัวแต่
มัวแต่หอยอะเชฟ
ยุ่งเรื่องขนหอย อ่ะเราใส่ตัวนี้ไปก่อนอ่ะโชว์หอยให้ผู้ชมดูสิว่าผลงานที่เรา
จะมองเห็นเนาะ
งัดออกมาแล้วเป็นไงเห็นสิ นี่โอ้โหเละเชียว อ่ะใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมันอ่าเราใส่ ตัวนี้ไปหอมหัวใหญ่ ผมชอบ ใส่หอมเยอะๆกบกินหอยมันช่วยได้ไหมช่วยได้ลองลองพกไปดูก็ดี
กบกลิ่นหอยเหรอคะ อ๋อ ไม่
สมมติว่ามีเอ้ยรู้สึกว่าหอยมีกลิ่น
อ๋อเอาหอมถูเลยเนาะ
ปอกหอมแล้วถู เสร็จปุ๊บนะครับ ใส่ข้าวใส่ข้าวข้าวนี่ต้องเป็นข้าวที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืน
ทำไมต้องแช่น้ำอะคะข้าวอะ
อ่าเพราะแช่น้ำมันมันไม่ได้ไง เราต้องแช่อ่านี่อะไร
ตรงนี้มีมีดไหมอะ
แม่ ที่ที่กวนตีนกูกูไม่ว่าอะไรกูกวนตีนกลับมองหน้าเออไอเด็กคนนี้มาทีนี้เราก็ใส่เครื่องนะครับ ใส่เครื่องมียี่หร่า
ร้านนี้อะไรอะคะ
ก็ยี่หร่า อ่าใส่ยี่หร่า
เราอย่างนี้ได้ป่ะแบบ เนี่ย
เออถูฟันด้วย คนละอันแล้ว
อ๋อ
อ่าแล้วก็เติมเข้าไปนิดนึงนิดนึง ขอให้มันเปียก อ้าวเติม
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นอ่าเป็นพริกปาปริก้า อ่า
อันนี้โรยกับขนมได้ไหมคะไอ้พวกนี้
ได้ได้เหมือนกันเหมือนกันใส่เกลือใส่เกลือนิดหน่อย
อ่ะมันไม่ต้องใส่อย่างนี้เหรอเชฟหนูเห็นทำไมเขาต้องแบบนี้
มันคนละอัน คนละอัน
เขาเขาเป็นอะไรมันต้องทาน
ซาเบอย่างนี้ของผมออกจากจักรแล้เอาไหมล่ะเห็นไหมพอเราผัดเข้าไปปุ๊บข้าวมันก็ค่อยๆสุกขึ้นมาทีละน้อย
อ๋อ อย่างนี้มันก็ไม่แบบไม่เลี่ยนใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นบางที่สมมติอ่ะถ้าตีง่ายๆเหมือนเปรียบกับข้าวผัดอย่างเงี้ย
อืม
น้ำมันมันจะเยิ้มอะไรเงี้ย
น้ำมันมันจะเยิ้มเลย อ่ามัน
นี่มันดูแบบแห้งๆแบบสบาย
แห้งๆอ่า ชิมก่อนชิมก่อน
ๆอุ้ยอร่อย
ชิม ไม่พอแหละ
<laughs> เชฟ
ยังทำไม่เสร็จเลย
เนี่ยมีดคมนะเนี่ย
คืออร่อยแล้ว อู้อู้อู้
ร้อน
ร้อนร้อน
โอเคหนูเชื่อแล้วนอกจากแบบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเชฟเชฟชอบทำอะไรอีกคะ
อืม อืม นอกจากทำกับข้าวมันก็มีมันก็มีที่ชอบทำมาแหละทำเป็นประจำเนี่ย
ทำอะไรคะ
ที่มันเสียเหงื่อ ที่มันมีหอบหอบด้วยหายใจแรงๆเหงื่อออก ทำอะไร
ไม่รู้ ออกกำลังกายเหรอ
เออออกกำลังกายสิคิดว่าทำอะไร
อ๋อ หนูก็ หนูก็คิดไม่ดีเลยอะ
เออมันออกกำลังกายนะ อันนี้เสร็จแล้วพักไว้นะครับทีนี้หอยที่เราเอาไว้ด้านข้างใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำนะ เราตักข้าว ใส่ฝาที่มันไม่ไม่มี ไม่มีเนื้อหอยโอ้ยอีหา
ร้อนเหรอ อุ้ย
หลังมือ
กระทะเป็นอะไรปะเนี่ย
กระทะร้อน
เอามือ
แทนที่จะเป็นห่วงมือที่มัน
แหม
มาอีกนะไอคนเนี้ยมาอีกนะ
ติดใจหนูอะด
ติดใจติดีใจ
อย่ามาหลบ
มีแฟนยังแบบเนี้ย
ไม่ม
ปากดีอย่างเงี้ย
ี
ฮะ
ไม่มี
เฮ้ย
หนูมีพิรุธเหรอ
แล้วสเปคสเปคผู้ชายเป็นไงสเปคผู้ชายที่เรา
ชอบผู้ชายทำอาหารค่ะ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วมีหนวดได้ไหมมีหนวดได้ไหม
ดีเลยค่ะเอาแบบว่าแบบ
โอ้ย
อย่างเงี้ยเลยนะ
เอออบอุ่นอบอุ่นได้ไหม
ใช่แล้วก็แบบว่าแพ้แบบไอ้เต้ารอยสักอย่างเงี้ย
โอ้ย เต็มเลยน้องเอ้ย
อันไหนขอดูหน่อยได้ไหม
เข้าโกตัวเองตลอดกูเนี่ยอ่าทีนี้เราก็ใส่ในกระทะถ้าเราไม่มีเตาอบอยู่แล้วที่บ้านใครไม่มีเตาอบใส่กระทะเลยนะ
แล้วถ้าที่บ้านไม่มีกระทะด้วยอะ
ไม่ว่าไม่มีกระทะแดกอย่างอื่นไปสั่งอาหารพวกแกร็บฟู้ดเยอะแยะเออกินไปนะ
อ๋อ เชฟเอาอะไรหนูหยิบให้
เอาน้ำนิดเดียว
โอเค
อ่า
นิด
ใครว่างช่วยรำคาญให้แฟนหน่อย
<laughs> อย่าเชฟเอาเอาเท่าไหร่
เอาแบบนิดนึงให้มันแบบกระทะมันไม่ไหม้ เออกินดีเหมือนกันนะเราเนี่ย
หอยหรือเปล่า
เออ
แล้วมันจะดูได้ยังไงคะว่ามันสุกไม่สุกเพราะว่าแบบ
หอยมัน
เราไม่เห็นเลยอะไม่เห็นหอยเห็นแต่ข้าวตอนนี้
หอยมันสุกง่ายอยู่แล้ว
มันจะอ้าเหรอ
เราจะดูข้าวเป็นหลัก
อ๋อหนูนึกว่าดูที่หอยว่าอ้าไม่อ้า
หอยมันอ้างแต่แรกตั้งแต่แรกแล้วเพราะเราเราแบบเราลมตั้งแต่แรกหอยอ้ายเราแล้วตอนเนี้ยเราจะรอแค่ให้ข้าวเนี่ยมันสุกพอดีเราก็เราก็ เทสข้าวดูก็ได้มันจะมีข้าวตกๆอยู่แล้วแถวๆไม่มีพรสวรรค์ไปทางร้องเพลงร้องอะไรว่ากูจะได้ทำงานสบายนะ ยืนร้อง้
โอ เชฟให้หนูเต้นให้ดูป่ะ จะได้แบบ
อ๋อเต้นได้ด้วยเหรอ
เต้นได้หนูทำได้ทุกอย่าง
หาด้านหน้าเลยผมจะร้องเพลงอยู่ตรงนี้
เออเชฟไม่มากับหนูเหรอ
อ่ะผมเป็น music ไงนี่ไงเห็นไหม
มา มาหนูชอบพร้อมแล้วอ๋อเชฟอยากเป็นดีเจ
อ่ะเต้น ปึ๊บกอเอ้ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง
ฉันรักรักก็ไปใจแดดฝนแดดลมลมเย็น
โอเค
อ่ะสุกแล้วอีดอกมากินกันเถอะ
อันไม่ไหม้อะนะ
ฮะ มันไม่อะแต่มันประดับจานไงเราก็อย่าไปกินสิตรงนั้นน่ะ กินเลือกกินให้มันตรงที่มันไม่ไหม้สิ อืม อ่าทีนี้เดี๋ยวเราต้องใส่เลมอนอ่ะบีบเลมอน
ต้องบีบหมดไหมคะ
เอาตามชอบตามชอบ อ่านั่นแหละ บีบหนักๆเลยอ่าใช่ใช่ใช่อืม
หอมมากเลยค่ะคือแบบว่าตื่นเต้นมากจะได้กินแล้ว
อ่า
อืม
อื มอิ่มแล้ว
ร้อน <laughs> เอาเลยไหม
<laughs> ใครบอกให้ไปคาบเปลือกหอยให้กินเนี่ยกินเข้าไปข้าวด้วยนี่เนี่ย
มันมันจะร้อนไหมอะเชฟเพราะเมื่อกี้ยังร้อนเลย
อุ้ยมันร้อนเลย
ไม่ร้อน
อืม
เชฟแกล้งกูปะเนี่ย <laughs> เอาเลยนะเชฟ
อืม ปากพองหมดแล้ว อืม เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง ถามก็ตอบดิหญิงอะไรวะ
ไม่ใช่แบบเรื่องเดียวอยู่
<laughs> อ๋อเกี๊ยวอยู่อ๋อโอเคโอเคโทษโทษโทษ
มันอร่อยอ่ะมันแบบมีความแบบเผ็ดร้อน
อืม อืมเครื่องเทศ
แล้วก็เครื่องเทศคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนเขาไม่ชอบเครื่องเทศอ่ะแบบมันเหม็นมันฉุนแต่อันเนี้ยมันคือแบบว่ามันหอมเครื่องเทศอ่ะ
อืม อืม
มันแบบ
อืม
เนาะ เหนื่อยอ่ะ
อ่ะ ทีนี้เมนูไหนที่จะมาทำแลกเปลี่ยนให้ผมกินบ้างทีนี้
อืม
อ่า
เมนูที่หนูจะทำในวันนี้นะคะมันเหมาะกับหนูมากว่าหนูเป็นคนแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา ไปไหนอะ
ถอยตั้งหลักมาเลยแบบมีแรงส่งเลย
<laughs> เพราะหนู เพราะหนูเป็นคนแบบว่า จัดจ้านนะคะหนูแบบว่าชอบทานเผ็ดเปรี้ยวไง
อ่า อ่าเผ็ดเปรี้ยว
หนูก็จะต้องทำยำให้เชฟทานนะคะทำโดยแบบคนละยำอย่างหนูเนี่ยแหละ
อืม เออดูกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนกัน
เชฟ จะเอาให้เข็ดฟันเลยอะ ใส่มะนาวให้ ลงตรงนี้เลยก็ได้ เฮ้ย
อ่ะโอเคไปเตรียมของแล้วก็ทำอาหารกัน
โอเคค่ะ
ทำอาหารกันสักครู่สักครู่
มันอมไม่ได้หรอกมันแสบ ก็ตำพริกนะคะ ให้มันเชฟชอบอะไรอีกป้าเค็มๆนอกจากน้ำปลา
กินคีนทั้งปีเบิร์นทีไตพังไม่ไหว
เรายังไม่ได้ใส่อะไรรู้ป่ะเชฟ
ยังไม่ใส่เลย
มะ
มะเขือเทศ
มะนาวจ้า วันพรุ่งนี้ท้องเสียหรืออะไรก็ <laughs> ไม่หรอกเนาะ